เราจะต้องเทนมสดลงไปในขวดสตรอเบอรี่นะคะ
อืม อร่อย อร่อยจัง อร่อยจัง
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแม่นกก็มีเมนูของเด็กๆมาอีกแล้วค่ะนั่นก็คือ ที่กำลังหั่นอยู่เลยนะคะสตรอเบอรี่นมสดค่ะสตรอเบอรี่วันนี้แม่นกซื้อมาจากแมคโครนะคะ หนึ่งกิโลกรัมนะคะจำราคาไม่ได้น่าจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าบาท นะคะก็วันนี้จะใช้สตรอเบอรี่ ครึ่งกิโลนะคะหรือห้าร้อยกรัมนั่นเองนะคะสำหรับน้ำตาลนะคะวันนี้แม่นกจะใช้ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครชอบหวานนะคะเมื่อกี้แม่นกลองชิมสตรอเบอรี่แล้ว รู้สึกว่าสตรอเบอรี่จะเปรี้ยวนะคะ อันนี้เราสามารถ เติมได้อีกนะคะหลังจากที่เราเคี่ยวแล้วนะคะตอนนี้เราจะ เอาสองร้อยห้าสิบ ผสมน้ำตาลลงไปกับสตรอเบอรี่นะคะ โอ้น้ำตาลอย่างที่เลย ก่อนที่เราจะนำไปเคี่ยวบนเตานะคะเราก็ผสมก่อนนิดนึงนะคะ อ่าโอเคค่ะ ได้แล้วเราก็ ไปที่เตากันเลยค่ะ ไปได้ค่ะค่ะสำหรับไฟนะคะเราจะใช้ไฟ อ่อนในการเคี่ยวนะคะ อันนี้เป็นเครื่องบดเอ่อ มันนะคะเอามาประยุกต์ใช้ น้ำนี่แม่นกไม่ได้เติมน้ำเปล่านะคะแต่ว่าเป็นน้ำที่มาออกมาจากสตรอเบอรี่กับ น้ำตาลนะคะ อันนี้เป็นการทำครั้งแรกเลย ก็ศึกษาจาก YouTube ในช่องของเพื่อนๆนะคะ หลายๆช่องรวมกัน อันนี้ก็เป็นเมนูประยุกต์สำหรับเด็กที่ ไม่ดื่มนมนะคะ สามารถนำไปทำได้แต่ว่าค่าใช้จ่ายจะค่อนข้างสูงนิดนึงค่ะเพราะว่าสตรอเบอรี่ ก็มีราคานะคะ ก็เคี่ยวให้เขา เดือดนะคะ ดัดแปลงไปเรื่อยๆนะคะ เมนูนม แบบเด็กๆที่ไม่ชอบดื่มนม ทำง่ายมากๆเลยนะคะ มีส่วน ผสมเพียงแค่สามอย่างแค่นั้นก็คือตัวหลักๆเคยเลยก็คือสตรอเบอรี่ นมสดนะคะ แล้วก็ น้ำตาลนะคะ สตรอเบอรี่นี่แล้วแต่ว่าเราจะหาซื้อได้เลยนะคะ เป็นลูกสดๆก็ได้นะคะ หอมไหมคะ
กลิ่นหอมจังเลยครับ
อืมกำลังเคี่ยวสตรอเบอรี่กับน้ำตาลค่ะ
หอมมาก หอมสตรอเบอรี่
อยากกินใช่ไหม ต้องให้ลูกชิมก่อนนะ เพราะว่านี่เป็นเมนูของลูก
ก่อนอื่นพ่อต้องขอชิมก่อนนะครับ
วันนี้เราจะไม่ทำให้มันสตรอมันสตรอเบอรี่มันละเอียดมากนะคะ เวลาที่เราทานเนี่ย มันจะได้กรุบๆ มีเนื้อของสตรอเบอรี่ด้วย ถ้าทำละเอียดเกินไปมันจะไม่มีความกรุบ ของเนื้อเลย เนื้อสตรอเบอรี่เลย พ่ออยากกินกรุบๆไหมล่ะ หรือว่าอยากกินแบบละเอียด smooth ไปเลย
แบบกรุบๆดีกว่าครับ จะได้เคี้ยวบ้างนะ
มันก็จะได้รสชาติของสตรอเบอรี่ไง เดี๋ยวรอให้เขาเดือดนะคะ สำหรับตอนนี้นะคะก็ สตรอเบอรี่เราก็เคี่ยวจนใช้ได้แล้วนะคะ ต่อไปก็ปิดแก๊สนะคะ แล้วก็พักให้สตรอเบอรี่เราอุ่นก่อนนะคะ ถึงจะนำไปบรรจุใส่ขวดนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ สตรอเบอรี่เราก็ อุ่นแล้วนะคะ เราก็จะมากรอกใส่ขวดนะคะ เวลากรอกนะคะ ต้องตั้งกรวยให้ตรงนะคะ วันนี้แม่นกจะใช้ที่ ขวดละหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าขวดเราขวดเรามีปริมาตรหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ เขย่านิดนึงให้มัน พอดีนะคะ พยายามอย่าให้มันโดนข้างขวดนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่สวยนะคะ เวลาที่เราเทนมสดลงไป ก็ทำอย่างนี้จนกว่าจะได้สตรอเบอรี่เราหมดนะคะ นี่นะคะเราก็กรอกสตรอเบอรี่ใส่ ขวดเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ขวดด้วยกันนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะต้องนำสตรอเบอรี่ไปแช่ช่องฟิตอีกหนึ่งชั่วโมงค่ะ ก่อนที่เราจะมาเทนมสดผสมนะคะ เดี๋ยวเราไปแช่ช่องฟิตกันเลยค่ะ หนึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อให้สตรอเบอรี่เราแข็งตัวนะคะ จะได้เป็นแยกชั้นสวยงามกับนมสดนะคะ
A few moments later.
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็แช่สตรอเบอรี่ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปคือเราจะต้องเทนมสดลงไปในขวดสตรอเบอรี่นะคะ ซึ่งเราก็ จะเทให้ถึงประมาณคอขวดนะคะ เพื่อที่จะเหลือช่องว่างไว้สำหรับเขย่า
เราต้องเขย่าก่อนเนาะ
นะคะ ก่อนที่จะดื่มนะคะ เวลาเทนะคะก็ เทให้อยู่ตรงข้างขวดเบาๆนะคะ เพราะว่าเพื่อไม่ให้สตรอเบอรี่มัน แตกตัวนะคะ เอาถึงแค่คอขวดพอนะคะ ว้าว ค่ะ นี่เราก็กรอกนมสดเสร็จแล้วนะคะ ได้ทั้งหมดวันนี้ แปด สาม ยี่สิบสี่ ขวดค่ะ เดี๋ยวเราจะนำสตรอเบอรี่นมสดของเราไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้มันมีรสชาติอร่อยกลมกล่อมมากขึ้นค่ะ ค่ะ สตรอเบอรี่นมสดเป็นเมนูง่ายๆนะคะ สำหรับลูกๆของเรานะคะ เราทำได้ คุณทำได้ ง่ายนิดเดียวค่ะ ทำด้วยใจยังไงก็อร่อยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ
อืม อร่อย อร่อยจัง
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
วันนี้นะครับ เราจะมาดื่มนมอะไร นมอะไรนะ
สตรอว์เบอร์รี่นมสดครับเขย่าก่อนเนาะ
ต้องเขย่า เขย่า เขย่าให้มันได้นี้
อืม เดี๋ยวเราก็ดื่มเลยครับ
โอ้ นมกับพุ่ง อร่อยมากครับ
ขอบคุณครับ